อันนู้นออกไหมจริงๆมันต้องออกนะ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาดำเนินการแก้ไข
สวัสดีครับ
ให้กับประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ครับผมนะครับนายปิยพงษ์ รัตน์สิรินะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขุนกระทิงนะครับทางเรานะครับได้เห็นความเดือดร้อนนะครับของชาวบ้านนะครับที่สัญจรไปมานะครับ เส้นเลี่ยงเมืองนะครับผมเรียกว่าถนนทุ่งรวงทองนะครับติดเขตหมู่ที่6ตำบลขุนกระทิงนะครับเราได้รับการร้องเรียนนะครับแล้วก็ได้ลงพื้นที่นะครับเห็นเป็นดังภาพด้านหลังนะครับเกิดจากน้ำนะครับปริมาณมวลน้ำที่ตกสะสมนะครับทางด้านบนนะครับทางตำบลบ้านนาแล้วก็รวมกับตำบลขุนกระทิงด้านบนนะครับแล้วก็ผันน้ำมาจากคลองสี่แยกสมพรนะครับที่ได้เข้ามาที่บริเวณคลองนาคราชแห่งนี้นะครับ มวลน้ำมากทำให้น้ำที่ ด้านบนนะครับไหลทะลักนะครับข้ามตัวบล็อกนะครับที่ขวางวางไว้ใต้ถนนนะครับ มวลน้ำเยอะทำให้กัดเซาะนะครับเป็นน้ำวน เลยทำให้กัดเซาะในช่วงด้านข้างของตลิ่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเลยทางเทศบาลตำบลขุนกระทิงนะครับก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาก็เลยนำนะครับ ในส่วนของแมคโครนะครับพร้อมกับไม้สนนะครับจำนวน100ท่อนแล้วก็ในส่วนของ เป็นท่อนะครับกว้างประมาณ1เมตรมา กั้นมวลน้ำนะครับที่ไหลวนทำให้กัดเซาะน้ำที่ทะลักบริเวณนี้ทำให้น้ำ สามารถที่กัดเซาะตรงนี้
ครับ
เบาบางลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไม้ผลักนะครับทั้งสองข้างนะครับบริเวณหูช้างของทางน้ำที่ลงแล้วก็จะเอาดินอัดนะครับเพื่อจะให้ชาวบ้านที่สัญจรไปมานะครับไม่เกิดความวิตกกังวลนะครับว่าถนนจะทรุดหรือเกิดภาวะอะไรต่อไปนะครับตรงนี้
ครับผม
ครับผม
และตรงจุดบริเวณนี้มันเป็นความรับผิดชอบของใครครับนาย
ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าถามกันจริงๆแล้ว
ครับ
ความรับผิดชอบโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกรมชลประทานนะครับ ที่เขาต้องกันดินไว้สำหรับเผื่อไว้ไม่ให้ถนนมันทรุดนะครับ เพราะว่าทางกรมชลประทานเนี่ยเขาได้ดำเนินการแล้วแหละครับในส่วนหนึ่งเบื้องต้นนะครับ วันนี้ทางชลประทานก็ได้เอาแบ็คโฮนะครับมาร่วมด้วยกับเรา แล้วก็ในส่วนของพื้นที่บริเวณนี้ที่จะทำสะพานในเวลาต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนความรับผิดชอบของทางกรมทางหลวงชนบทนะครับ ที่อยู่ที่ใกล้ๆกันกับผมของเทศบาลตำบลขุนกระทิงนะครับ เบื้องต้นแต่ว่าได้สอบถามไปนะครับ ทางหลวงชนบทเนี่ยเขาบอกว่า งบประมาณที่จะลงทำสะพานเนี่ยปี 66 นะครับ เบื้องต้นแล้ว พอจุดนี้แล้วทางผมก็เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านแหละครับ ก็เลยรวมๆกันกับ ทีมบริหารนะครับผมช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ตรงนี้เพราะถ้าเรารอหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวประชาชนที่สัญจรไปมานะครับ ก็จะเกิดปัญหาในส่วนของถนนทรุดหรือถนนยุบตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็แก้ปัญหาเบื้องต้นให้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับนายครับครับผมสวัสดีครับ